ต่อจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะพาท่านเข้าสู่จินตนาการของนิยายเสียง ในช่อง ชิวชัยแน่วันนี้จะเสนอในเรื่อง วุ่นรัก นักดนตรี เขียนโดย จุ้ยพิสิทธิ์ ก่อนจะรับฟัง กราบด้วยความกรุณากดติดตามช่อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เชิญท่านเข้าสู่จินตนาการ ของความรัก อีโรติกโรแมนติกและ sweet love ได้แล้วนับบัดนี้ เสียงเท้า ที่ย่ำเดินอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงหอบดังเป็นระยะระยะของนักดนตรีหนุ่ม
โอ้ยทำไมมันติดอย่างนี้วะรถ
วัย 20 ปี
โอ้ยสุดยอดเลยวันนี้
พิเป็นนักดนตรีหนุ่มผมยาว
โอ้ยสุดยอดจริงๆ
ที่กลางคืนจะออกเล่นดนตรีตามร้านตามผับต่างๆในกรุงเทพ และละแวกใกล้เคียง เพราะเขานั้นมีความรักในเสียงดนตรี เสียงกีตาร์ชอบร้องเพลง และชอบเล่นกีตาร์ เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อ บุคลิกดี ไม่แปลกจะมีสาวๆมาชอบมากมาย ฟันสาวๆไปก็หลายคน ทันใดนั้น เสียงผู้จัดการร้าน ทักพิเมื่อเขามาถึงหน้าประตูผับ อ้าวเฮ้ย เพิ่งมาเหรอเอง เกือบสายแล้ว ขึ้นเวทีได้แล้ว ช้าโดนปรับนะเว้ยเฮ้ย เสียงพี่ตอบไปอย่างเกรงใจ ครับผมพี่วันนี้รถติดมากเลยครับพี่ผมเลยลงเดินเลยช้าครับพี่ผมขอโทษทีนะครับ ผู้จัดการตอบไปเออรีบเข้า พี่ปูมาจะยุ่งนะเอง พี่ปูเป็นเจ้าของร้านสาวสวยอึมหุ่นเซ็กซี่ใจดี ว่าแล้วพี่ก็เดินขึ้นเวทีพร้อมกับเอาอาวุธคู่กายออกจากกระเป๋า เพื่อเตรียมตั้งสายและซาวเช็ค เมื่อเขาตั้งสายเสร็จ พี่ก็เริ่มบรรเลงเพลงแรก จนจบ ได้รับเสียงตบมือจากบรรดาแขกผู้มาฟังเสียงดนตรีของพี่ อย่างท่วมท้น ในบรรดาเสียงตบมือนั้นมีเสียงของพี่ปูเป็นหนึ่งในนั้นด้วย พี่ปูมาพอดี ตะโกนทักทายพี่ด้วยความสนิทสนม ว้ายพี่เล่นเพลงนี้เพราะจังเลยอ่ะพี่ชอบมากเลย รู้ไหมพี่ชอบเพลงนี้มากเลย วันนี้พี่ปูแต่งตัวสวยกว่าทุกวัน ด้วยชุดอันที่รัดรูปเน้นส่วนเว้าส่วนโค้งของเนินเนื้อทุกส่วน พี่เห็น ยิ้มมุมปากและตอบกลับไปว่า ขอบคุณมากนะครับพี่ ถ้าพี่ปูชอบ ผมจะเล่นเพลงนี้เป็นเพลงเปิดทุกวันเลยนะครับพี่ พี่พูดเอาใจแม่ม่ายเจ้าของร้านสาวสวยสุดอึม ยิ้มแก้มแดง พร้อมกับเดินเอาแก้วบรั่นดี ไปให้พิบนเวที พร้อมกับยิ้มมุมปาก ทันใดนั้น มีเสียงซุบซิบ ของหญิงสาวสองคนตรงมุมโต๊ะ นั่นคือเสียงของดาและไก่ สาวเสิร์ฟวัยร้อนแรงแห่งผับแห่งนี้ ดาเอ่ยขึ้น เฮ้ยไก่ มึงว่านะ พี่ปูเสร็จพี่พียังวะ ทันใดนั้นไก่หันมามองควับกับดา กูจะไปรู้เหรอ ไก่กระแทกน้ำเสียงเหมือนไม่พอใจ เพราะไก่เองก็ชอบและหมายปองนักดนตรีหนุ่มเช่นกัน พร้อมกับเดินสะบัดเชิดหน้า ไปอยู่หลังเคาน์เตอร์ พร้อมกับลงบิลเปิดเบียร์กินย้อมใจ ไก่นั่งบ่นและอุทานออกมาว่า สักวันนะพี่พิ กูจะจับแม่งทำผัวซะเลยสักวันเถอะ พิเล่นกีตาร์ร้องเพลง เขาร้องเพลงเพราะจนเป็นขวัญใจของสาวแก่แม่ม่าย และใครอีกหลายคน พิทำตัวเหมือนสายลม ที่ลอยล่องไป ลอยไปลอยไปตามสายลม ทำงานได้ก็กินเที่ยว กับสาวๆที่ชอบพอกับเขา ใครให้เงินเขา เขาก็ไปกับคนนั้นได้ ชีวิตนักดนตรีกลางคืน คือการเสพสุขไปเรื่อย ตามกระแสสังคมที่มันพัดพาเขาไป เสียงเท้าผู้จัดการ เดินจ้ำอ้าวส่งใบ ที่ลูกค้าขอเพลงพิมา พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า เอ้ย มีสาวโต๊ะเก้าขอเพลงเองมานะ พี่หันไปมอง โต๊ะเก้า สองตาเห็นสาวคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย แต่งตัวยั่วเย้า นมทะลักทะล้นขาวอวบกระโปรงสั้น นั่งยิ้มหวาน พี่พูดกับไมค์ คุณสุภาพสตรีโต๊ะเก้าครับ ขอเพลงนี้พร้อมกับติดปลายนวม ด้วยแบงค์ม่วงอย่างนี้ มีเลยครับที่ผมจะไม่สนอง แต่ก่อนอื่นที่ผมจะเล่นเพลงนี้ ขอให้สาวสวยเซ็กซี่โต๊ะเก้าฟัง ผมอยากทราบว่า ชื่อนามสกุล ชื่อเรียงเสียงไรครับผมจะได้ไปขอกับพ่อแม่ได้ถูกผมจะได้ไปถูกบ้านนะครับ แววของชายหนุ่มนักดนตรี ทำให้สาวเจ้าเขินอายหน้าแดง และแล้วเสียงกีตาร์ก็เริ่มบรรเลงขึ้น เสียงตบมือดังขึ้นเป็นระยะ จากบรรดาสาวๆก็ดังขึ้นอีก พร้อมกับใบหน้าที่งอนเง้าของพี่ปู พี่ปูแกเป็นแม่ม่ายสาวพราวเสน่ห์ ที่อยากจะจับพิทำผัวเช่นกัน ด้วยความที่สามีแกตายไปหลายปี จึงมีความต้องการทางเพศค่อนข้างสูง จึงอยากจะลองจัดกับนักดนตรีหนุ่มสักครั้ง แต่ยังไม่มีโอกาส เพราะพิเล่นเสร็จแกมัวแต่ take care แขก จนพิไปกับสาวคนอื่นหลายครั้ง วันนี้พี่ปูจึงร้องทักพิว่า พี่จ๋าพี่จ๋า วันนี้เล่นดนตรีเสร็จอย่าเพิ่งไปไหนนะ วันนี้พี่ วันนี้มันเป็นวันพิเศษของพี่อ่ะ พี่ปู กะจะจัดกับนักดนตรีหนุ่มเต็มที่ วันนี้ประกอบกับบรั่นดีที่แกดื่มไปหลายแก้ว จนทำให้แกไร้ซึ่งความอาย นักดนตรีหนุ่มพักเบรก เดินมาถามพี่ปูว่า พี่ปูมีอะไรด่วนล่ะครับผม ให้ผมอยู่รอวันนี้ พี่ปูตอบพี่ไป อย่างเหนียมอายว่า พี่อยากให้รางวัลและโบนัสเธอเป็นการตอบแทนน่ะที่เธอได้สร้างสีสัน ให้ผับพี่ พี่ตอบกลับไปว่าอ๋อได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผม ลงมาหานะครับผม ทุกเวลาก็ป่าเข้าไปละสองยามฉันจึงอิงคำถามถามเจ้าของร้านถามว่าพี่ปูมีอะไรให้รับใช้ หันไปมองพี่ปูอีกทีหนึ่ง อ้าว พี่ปูหลับพับคาโต๊ะไปซะแล้ว แต่สำหรับพี่เองนั้น ก็มีก๊อกสอง คือสาวเจ้าโต๊ะเก้า ที่ขอเพลงและติดสอยห้อยทิป แบงค์ม่วงจองไว้ก่อนแล้ว สุดท้าย พี่ปูหลับพับคาโต๊ะ ส่วนพี่ก็ไปกับลูกค้า ตาม บรรยาย เสียงโดย จุ้ยพิสิทธิ์ ประพันธ์เรื่อง บทโดย จุ้ยพิสิทธิ์
ติดตามนิยายเสียงเรื่อง
ติดตาม EP ที่ 2ได้
วุ่นรักนักดนตรี
ใน ครั้งต่อไป
Music of Love ได้ใน EP ที่ 2นะครับ
เรื่องจะเป็นยังไง กับนักดนตรีหนุ่ม เรื่องราวจะมีมากมายวุ่นๆในผับแห่งนี้ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามกันมาณถึงจุดนี้ พบกันใน EP 2 ครับ